แนวทางลาวพัฒนามาแล้วท่านผู้ชมงวดที่แล้วเข้าเจ็ดห้าตรงๆนะครับแล้วก็เลขเด่นจากสูตรต่างๆก็เข้ากันเยอะนะครับเข้ากันหลายใบนะครับเรามาดูกันนะครับให้ดูด้านบนนะครับขวามือนะครับอันนี้คือจับชุดสองตัวล่างให้นะครับเข้าเจ็ดห้าตรงๆนะครับมาตรงกลางใบสีขาวอันนี้คือเด่นบนล่างนะครับเด่นแปดกับหนึ่งนะครับอีกใบหนึ่งซ้ายมือนะครับเด่นหกกับแปดซึ่งสองใบนี้ชนเลขแปดนะครับผมบอกให้วิ่งรูดเลขแปดก็เข้านะครับและใบต่อมาอันนี้บนล่างนะครับดูซ้ายมือนะครับดูด้านล่างของใบสีขาวนะครับที่ทำวงกลมสีแดงไว้เด้อเจ็ดแปดเก้ามาหมดเลยนะครับตรงกลางนะครับในกรอบสีน้ำเงินนะครับส่วนกรอบสีแดงไม่มาสักตัวนะครับมาขวามือนะครับกรอบสีเขียวมาเลขห้านะครับอ่าและนี่คือเลขที่ออกนะครับเจ็ดห้าแปดเก้าก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับเรามาตามกันต่องวดนี้นะครับวันที่หกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่หกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับเป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับหากทุกคนชื่นชอบการวิเคราะห์เลขเด่นในแต่ละหลักนะครับเพื่อจะจับชุดเลขเองก็ไม่ควรพลาดนะครับก็มีเด่นบนล่างเด่นล่างแล้วก็เด่นบนเด่นสิบหน่วยบนเด่นปักหลักนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพร้อมด้วยสรุปสองตัวสามตัวแยกกันนะครับสองตัวแยกบนแยกล่างนะครับและก็สรุปสี่ตัวด้วยนะครับและท้ายคลิปก็จะมีเด็ดๆให้ดูอีกนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับไปครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่นบนล่างนะครับพันร้อยสิบหน่วยก็คือเด่นบนล่างส่วนเลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์ขวามือนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ให้ดูขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับเด่นสาม สี่ ห้า อ่าน่าจะเน้นสี่กับห้านะครับเน้นสี่กับห้าเด้อให้จับคู่กับกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหก เจ็ด แปดนะครับ จับคู่กันตรงกับบนล่างก็ได้นะครับดูอดีตด้านบนนะครับเจ็ด แปด เก้ามาหมดเลยนะครับขวามือมาเลขห้าก็เข้าคู่เจ็ด ห้านะครับแต่จับวิดจับสลับก็จะได้บนล่าง พิจารณากันเองนะครับ ไปใบต่อไปนะครับบนล่างเหมือนกันนะครับใบสีขาว มาต่อกับใบที่สองเด้อเด่นบนล่างนะครับ เป็นเด่นสองตัวมาตัวบางงวดมาสองตัวนะครับ ส่วนเลขเด่นงวดนี้ให้ดูด้านล่างเด้อ นี่นะครับในวงสีแดงนะครับเด่นศูนย์กับสองนะครับงวดที่แล้วเด่นหกกับแปดนะครับมาหนึ่งตัวมาเลขแปดถูกหลักสิบนะครับ อ่าเลขที่ออกก็คือเจ็ด ห้า แปด เก้านะครับ เข้าหลักสิบเลขแปดงวดนี้ศูนย์กับสองพิจารณากันเองเด้อไปดูใบต่อไปใบสีขาวนะครับบนล่าง มาต่อกับใบที่สามใบสีขาวนะครับใบที่สามเป็นเด่นบนล่างนะครับเป็นเด่นสองตัวมาตัวบางงวดมาสองตัวนะครับส่วนเลขเด่นงวดนี้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับเด่นแปดกับหนึ่งนะครับงวดที่แล้วก็แปดกับหนึ่งมาเลขแปดนะครับซึ่งใบขาวชนกันสองใบแปดนะครับก็ให้วิ่งรูดเลขแปดก็ออกแปดเก้านะครับก็ถูกอีกนะครับงวดนี้แปดกับหนึ่งพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเป็นเด่นล่างเด้อ มาต่อกับพันร้อยหรือเด่นล่างเลขเด่นให้ดูด้านล่างขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์นะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นล่างก็คือห้า สี่ สอง สาม หกนะครับ ผมชอบเลขหกกับเลขสี่นะครับ ผมเดาว่าน่าจะมาครบนะครับสองตัวล่างก็ลองพิจารณากันดูนะครับจับวิดจับสลับกันดูนะครับ ต่อไปเป็นเด่นบนทุกหลัก มาต่อกับร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลักมีอยู่สองใบนะครับนี่คือใบที่หนึ่งนะครับส่วนเลขเด่นให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างด้านบนคืออดีตนะครับ อ่าให้ดูซ้ายมือก่อนนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นบนทุกหลักก็คือสี่ แปด หกนะครับนำไปจับคู่กับขวามือเด้อในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับหนึ่ง เก้า สอง ศูนย์จับเป็นคู่โต๊ดสามตัวนะครับเพราะว่ามันเข้าคู่โต๊ดสามงวดติดแล้วนะครับ ดูขวามือนะครับด้านบนเลขสีแดงนะครับเลขห้านะครับส่วนซ้ายมือเลขเก้าสีน้ำเงินนะครับมันเข้าคู่โต๊ดนะครับมันออกห้า แปด เก้านะครับ ส่วนด้านบนไปอีกด้านซ้ายนะครับเขาเลขห้าสีชมพูนะครับ ขวามือเขาเลขแปดก็เข้าคู่โต๊ดแปด ห้า หนึ่งนะครับ ด้านบน ด้านบนขวามือนะครับเลขหกสีแดงนะครับซ้ายมือเลขสี่ก็เข้าคู่โต๊ดนะครับมันออกหก หนึ่ง สี่นะครับฉะนั้นงวดนี้ วันที่หกเดาว่า สี่ แปด หกกับหนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ น่าจะเป็นคู่โต๊ดอีกนะครับ ไปดูใบต่อไปเด่นบนนะครับ มาต่อกับเด่นบนทุกหลักใบที่สองนะครับเป็นเด่นสามตัวนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด้อเด่นบนทุกหลักก็คือสอง สาม สี่นะครับ ผมเลือกเลขสี่ผมชอบเลขสี่ นะครับส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับดูงวดที่แล้วด้านบนนะครับสาม สี่ ห้านะครับมันออกห้า แปด เก้ามันมาหลักร้อยเลขห้านะครับงวดนี้สอง สาม สี่น่าจะเดินต่อนะครับพิจารณากันเองเด้อต่อไปเป็นสิบหน่วยนะครับ มาต่อกับสิบหน่วยใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับของงวดที่แล้วหลุดนะครับ ส่วนเลขเด่นดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีต ให้ดูซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด้อเด่นสิบหน่วยบนก็คือสี่ หนึ่ง หก เจ็ด แปดนะครับ มาครบหรือเปล่า ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ต่อไปเป็นเด่นปักหลัก มาเริ่มกันที่หลักพันหรือสิบล่างเลขเด่นให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด้อเลขสิบตัวผมเลือกไว้หก เก้า แปด หนึ่ง สี่เป็นเด่นหลักพันนะครับ ดูด้านบนนะครับเลขสีเหลืองนะครับหลักพันเลขเจ็ดนะครับออกเจ็ดห้าแปดเก้านะครับเห็นได้ว่ามันอยู่ซ้ายมือนะครับเลขสีเหลือง สามแปดห้าหนึ่งก็เลขสีเหลืองนะครับ เลขสามเลขสี่ก็สี่หกหนึ่งสี่นะครับเลขสีเหลืองเลขห้าก็ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับเลขสีเหลืองฉะนั้นในห้าตัวนี้น่าจะอยู่หลักพันนะครับ ผมชอบเลขหกมากที่สุดเพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับให้ดูขวามือนะครับเลขเด่นให้ดูในช่องผลลัพธ์ด้านล่างนะครับ สังเกตสีแดงนะครับมันอยู่ซ้ายมือเนาะ วันนี้ก็เลือกมาเจ็ดตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สาม หก สี่นะครับ ก็น่าจะประมาณตรงกลางนะครับเก้า แปด สาม หก สี่ประมาณตรงนี้นะครับน่าจะอยู่หลักร้อยนะครับภาวนาให้เดินต่อนะครับต่อไปเป็นหลักสิบนะครับ มาต่อกับหลักสิบนะครับของเก่าหลุดนะครับ เลขเด่นให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างเด้อ ด้านบนคืออดีตนะครับ ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงผมเลือกไว้เจ็ดตัวหลักสิบก็คือเก้า แปด ห้า สาม เจ็ด หก สี่นะครับผมก็ดูจากอดีตด้านบนนะครับ เลขในอดีตที่ออกไปแล้วจะเป็นสีชมพูนะครับเลขแปดนะครับออกแปดเก้าเลขห้าก็ห้าหนึ่งเลขหนึ่งก็หนึ่งสี่นะครับส่วนเลขที่เหลืออีกเก้าตัวคือเลขสีดำเลขไม่ออกปัจจุบันเป็นสีดำทั้งหมดเพราะเลขยังไม่ออกนะครับ ต่อไปเป็นหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับใบนี้ก็สูตรใหม่นะครับเลขเด่นให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ด้านบนคืออดีตนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับผมเลือกไว้เจ็ดตัวคือหนึ่ง ห้า หก สอง ศูนย์ แปด เจ็ดอันนี้เด่นหลักหน่วยนะครับสังเกตจากด้านบนนะครับเลขสีน้ำเงินนะครับในอดีตเลขที่ออกไปแล้วจะเป็นสีน้ำเงินนะครับหลักหน่วยเลขเก้านะครับออกแปดเก้าเลขหนึ่งก็ออกห้าหนึ่ง เลขสี่ก็ออกหนึ่งสี่นะครับ อีกเก้าตัวคือสีดำคือเลขที่ไม่ออกนะครับ หลักปักหลักมาได้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนงวดปัจจุบันจะเป็นสีดำทั้งหมดเพราะเลขยังไม่ออกนะครับพิจารณากันเองเด้อต่อไปเป็นสรุปนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งเป็นสรุปสี่ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงสักทีคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนาหกพฤศจิกาหกเจ็ด ตัวเล็กๆสีเขียวคือเลขเด่นนะครับอ่านดูนะครับหากจะใช้แคปไว้นะครับมีทุกอย่างนะครับในนี้นะครับ ดูไม่ทันกดหยุดเตอร์ ก็ควรระวังนะครับปักหลักกับแต้มรวมหลุดง่ายนะครับทางที่ดีให้ใช้เลขเด่นนะครับจับวิดจับสลับเอานะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง นี่นะครับรวมทั้งหมดสองชุดได้แก่ หกสี่แปดศูนย์ เก้าสี่แปดศูนย์ผมชอบชุดแรกหกสี่แปดศูนย์ ให้ตัดเล่นหรือจับวิดจับสลับเอาเดอร์ใบต่อไปนะครับสรุปสามตัว มาต่อกับสรุปใบที่สองนะครับสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนาหกพฤศจิกาหกเจ็ดเลขสีเขียวคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดอยู่ด้านล่างสีแดงนะครับ รวมทั้งหมดสิบชุดก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเกินไป ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก สี่ หก สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ดผมชอบสองชุดนะครับ อันนี้ตามใจตัวเองนะครับผมชอบ สี่ แปด ศูนย์ กับ เก้า สี่ เจ็ด ส่วนเพื่อนๆก็คิดต่างได้นะครับชอบตัวอื่นได้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูเด้อต่อไปเป็นสรุปสองตัวนะครับสองตัวบน มาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับลาวพัฒนาหกพฤศจิกาหกเจ็ดนะครับ เลขสีเขียวคือเลขเด่นเด้อส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง โอ้วันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชุดได้แก่สาม หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก สอง หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก ผมเลือกตามที่ผมชอบก็แล้วกันนะครับผมเลือกสี่ หก สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็หก แปด แปด ศูนย์นะครับส่วนเพื่อนๆมีเลขเด็ดเลขดังนะครับนำมาเทียบกันดูมีสูตรของตัวเองนำมาเทียบกันดูเลือกตัดสินใจกันเองนะครับ ต่อไปเป็นสรุปสองตัวล่าง มาต่อกับสรุปสองตัวล่างนะครับ ลาวพัฒนาหกพฤศจิกาหกเจ็ดนะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง นี่นะครับรวมทั้งหมดสิบเอ็ดชุดก็ไม่มากเกินไปนะครับมีหนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า หก ศูนย์ หก สี่ หก เก้า แปด หก เก้า สี่ เก้า หก ผมเลือกที่ผมชอบนะครับก็คือ สี่ หก สี่ เก้า หก สี่ หก เก้า เก้า สี่ เก้า หก ส่วนเพื่อนๆก็พิจารณากันเองนะครับ มีแถมมาอีกหนึ่งใบนะครับ เกือบลืมนะครับมีแถมมาอีกหนึ่งใบนะครับไปดูกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าอันนี้เป็นสูตรมือนะครับข้างล่างขวานะครับข้างล่างขวาเป็นสูตรมือนะครับ ส่วนด้านบนเป็นสูตรโปรแกรมนะครับหนึ่งใบมี สามหมื่น กว่าสูตร ดูที่ผมทดลองทำงวดแรกนะครับ ได้เลขเด่นศูนย์ หก เจ็ด สี่มันเข้า นะครับมันออกสี่ หก หนึ่ง สี่เข้าล่างนะครับงวดต่อมาตรงกลางขวามือนะครับด้านบนเด่นแปด สี่ ห้า สามมาสามตัวเลยสาม แปด ห้านะครับมันออกสาม แปด ห้า หนึ่ง เข้าคู่นะครับสาม แปดขวามือด้านบนนะครับเด่นเก้า แปด หก สองมา แปด แปด เก้านะครับออกเจ็ด ห้า แปด เก้าเข้าบนนะครับส่วนงวดนี้วันที่หกพฤศจิกาเด่นสี่ ศูนย์ หนึ่ง หกผมจับคู่หก สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่และสูตรมือขวามือนะครับด้านล่างสูตรมือนะครับ วิ่งรูดหกกับเจ็ดนะครับและจับคู่ได้หก สอง หก สาม หก สี่ หก แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปดนะครับ ซึ่งทั้งสูตรมือและสูตรโปรแกรมชนกันหก สี่นะครับกลับด้วยเนอบนล่างนะครับวิ่งรูดบนล่างหกกับเจ็ด เน้นคู่สี่ หก หก สี่เด้อนี่ที่ทำวงสีแดงไว้นะครับ อ่า ส่วนสูตรมือผมสอนที่เพจสุดเดช Channel นะครับถ้าหาก ถ้าหากอยากเรียนรู้ก็เข้าไปดูนะครับที่เพจ Facebook นะครับเพจ Facebook สุดเดช Channel ผมสอนชุด ชุดนี้ไว้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูที่เพจ Facebook นะครับสุดเดช Channel ผมสอนวิธีการคิดนะครับนะครับตามนี้เลยนะครับหากดูในนี้ไม่เข้าใจก็ลองเข้าไปดูที่เพจ Facebook นะครับสุดเดช Channel นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ถูกสี่ตัวตรงๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ